กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะนำเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องราวมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้อยพระแขวนพระประจำปีเกิดทำนายดวงชะตาชีวิตของคนเกิดแต่ละปีเกิดและการทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของคนเกิดแต่ละปีเกิดเช่นกันนะครับหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่จะนำมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนทุกคนได้ติดตามกันได้รับฟังกันนะครับและก็ต้องควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับแห่งเครื่องรางของขลังนั่นเองนะครับสุดยอดเครื่องรางของขลังนะครับสำหรับวันนี้ที่จะนำมาเล่านะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นมีการสร้างเครื่องรางของขลังจำนวนมากมายก่ายกองเลยก็ว่าได้นะครับยิ่งทว่าต่อให้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เพียงใดนะครับก็ไม่อาจจะเรียนรู้ได้จบนะครับนั่นยังไม่รวมถึงเครื่องรางของขลังที่สร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้อีกนะครับย่อมเป็นเรื่องยากนะครับที่ผู้ใดผู้หนึ่ง จะ รอบรู้ ไปเสียหมดนะครับแต่แม้จะมีเครื่องรางของขลังสร้างออกมามากมายเพียงใด แต่ก็ไม่อาจลืมเกี่ยวกับเรื่องรางของขลังของ ตะกรุดนะครับเป็นเรื่องราวตะกรุดนะครับวันนี้มหาโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับที่จะนำมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อน ให้รับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้นะครับ มาลองฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตะกรุดโสฬสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงลองดูนะครับว่าจะสุดยอดเข้มขลังขนาดไหนนะครับ ถ้าบอกว่าพูดถึงว่าเรื่องราวของตะกรุดแล้วถ้าเอ่ยบอกว่าเป็นตะกรุดของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วก็ นักสะสมทุกคนนะครับร้องอ๋อแน่นอนนะครับสำหรับตะกรุดโสฬสมหามงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนั้นปฐมนามอ่านว่าปะทะมะ นามะนะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เกิดในสมัยรัชกาลที่2นะครับในยุคของท่านถือว่าเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางการสร้างเครื่องรางของขลังเป็นอย่างมากนะครับ เป็นยุคที่มีพระเกจิอาจารย์สำคัญสำคัญอย่างสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆัง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน กรมพระยาปวเรศวัดบวรนิเวศหลวงพ่อปานวัดบางเฮียและเจ้าคุณเท่า วงเล็บเอี่ยม วัดดังนะครับ สำหรับหลวงปู่เอี่ยมถือว่าเป็นพระภิกษุที่เปี่ยมด้วยตบะที่แก่กล้าเราขานกันว่า ครั้งหนึ่งท่านได้ออกธุดงค์ไปในป่าแถบประเทศเขมรหายไปนานกว่า10 ปีจนชาวบ้านต่างคิดว่าท่านมรณภาพไปแล้วแต่ปรากฏว่าท่านได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยสภาพที่ผมยาวถึงบั้นเอวหนวดเขารุงรัง จีวรขาดรุ่งริ่งพร้อมกับสัตว์ป่าจำนวนหนึ่งที่มาส่งท่านนั่นเองนะครับ 10 กว่าปีที่ผ่านไปนั้นท่านได้เจริญกรรมฐานอยู่ในป่าจนมีตบะแก่กล้าเหนือล้ำกว่าสัตว์ป่าและภูตผีใดๆมีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านได้ไปปราบวิญญาณร้ายที่สิงในต้นตะเคียน ซึ่งชาวบ้านเล่าลือว่าดุร้ายมากตนหนึ่ง ท่านยืนเพ่งต้นตะเคียนต้นนั้นอยู่3 วัน ปรากฏว่าต้นตะเคียนอาถรรพ์ดังกล่าวยืนต้นตายในเวลาต่อมาเลยนะครับ สำหรับมาเล่าถึงตะกรุดกันนะครับสำหรับตะกรุดมหาโสรสมงคลนั้นหลวงปู่เอี่ยมได้สร้างขึ้นด้วยความมานะอุตสาหะเพื่อหวังจะหาทุนรอนมาสร้างอุโบสถวิหารและศาลาการเปรียญในวัดนั่นเองนะครับ ขั้นตอนในการสร้างตะกรุดมหาโสรสมงคลนั้นมีรายละเอียดมากอีกทั้งยังเป็นความลับอีกด้วยนะครับ ซึ่งศิษย์ของท่านเราสืบต่อกันมาว่าท่านจะปลุกเสกเพียงลำพังในกุฏิ เป็นเวลานานหลายคืนจนแทบจะทั้งอายุขัยที่เหลือของท่านโดยไม่มีมนต์สารวิเศษอะไรเลยในการปลุกเสกนั้นต้องบริกรรมคาถา องค์การมหาหมื่นนะครับครบหมื่นจบในเวลา3 ปีนั่นจึงจะทำให้ตะกรุดของหลวงปู่มีความขลังเหนือกว่าตะกรุดธรรมดามากนัก เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่มีค่า ครวนเมืองยิ่งนะครับ ตะกรุดมหาโสรสมงคลที่หลวงปู่เอี่ยมสร้างนั้นมีด้วยกันอยู่3แบบคือเนื้อเงินเป็นของที่บรรดาคหบดีคนร่ำรวยในตอนนั้นนำมาให้ท่านลงให้เสียเป็นส่วนใหญ่เนื้อตะกั่วถ้ำชาสร้างขึ้นเพื่อหาทุนบูรณวัดถือเป็นตะกรุดยุคแรกๆเนื้อทองแดงมีอยู่หลายขนาดทั้ง 2.5 นิ้ว 3.5 นิ้วและ 4.5 นิ้วนอกจากนั้นยังเล่าลือกันว่าตะกรุดของท่านนั้นลงในวันอังคารและวันเสาร์ตอนเช้าจะมีพยัญมหาโสรสมงคลประทับหน้าเมื่อม้วนก็จะซ่อนอยู่ด้านใน พยัญมหาโสรสมงคลได้รับยกย่องจากสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์พระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยันว่าเป็นยันที่พิเศษเลิศล้ำกว่ายันทั้งปวง ที่ท่านเคยรู้จักมา นั่นจึงทำให้ตะกรุดดังกล่าวเกิดความเข้มขังเป็นทวีคูณขึ้นไปอีกนั่นเอง พูดถึงคุณวิเศษของตะกรุด มหาโสรสมงคลนี้หากผู้ใดหมั่นกราบไหว้บูชาจะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและญาติมิตร เปี่ยมด้วยพลังแห่งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ไม่เจ็บไม่จนคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเสนียดจันไรคุณใสเข้าไม่ถึงป้องกันทั้งฟ้าผ่าดินถล่มพายุกระหน่ำเป็นเครื่องรางที่มีคุณวิเศษรอบทิศแต่มีข้อแม้ว่าคนผู้นั้นต้องเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมหากไม่แล้วคุณวิเศษดังกล่าวก็ไม่อาจปรากฏได้และต้องหมั่นภาวนาด้วยพระคาถา โสรสมงคลดังต่อไปนี้เริ่มด้วยการท่องนะโมสามจบแล้วว่าตามบท คาถาที่ขึ้นให้นะครับสำหรับผู้ที่มีตะกรุดมหาโสรสมงคลของหลวงปู่ เอี่ยมวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้นำเรื่องราวของท่านนะครับเกี่ยวกับตะกรุดของท่านมาฝากนะครับสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ผิดตกสิ่งไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบขออภัยไว้ถ้าผิดตกนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามมาด้วยกับช่องโอมเพียงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม